แต่ละ
โอ้ยอึดเสืออึดแพ้ยายอันนี้ สบายดีพี่น้อง
นั่นยังอยากชมอยู่แต่เช้า
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง เช็ดกับ
คือยังอ่ะ
กระเพรากระเพรากะทิบักอี้ลงกระล่างเลย
ฮะ อีน้อย มากี้เก่า มึงบ่ไปน้ำจุกูบ่
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
กลับสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเมื่อทุกๆคนเนาะ
พ่อ
เราไปหาผักขาดใส่เขียวในห้องว่า เด้อลูกสาวลูกเคยเนาะเมื่อทุกๆคนมากินน้ำแม่
เกี้ย
เออ เอ๊ะเอ๊ะไม่ได้อีกเอ๊ะไม่บนว่าเอ๊ะ เอ๊ะพี่ ไหนไปวิ่งขับไป
มันว่าสบายดีพี่น้องที่เขาเกอร์
อืม
เออเออเอออย่าโคบ ไปไปกินข้าวไปกินข้าวไป
เอาใส่ก่อนไม่ปีกหมูก่อนนะ
โอ้ยไฟแห้งบ้านนั่นเนาะ โอ้ยใจหาย
เอาใส่โลด
ใส่ไว้สูงอ่ะอืม
มาแม่
มากินข้าวแล้วพอดีไปไปไปมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปดิพี่น้องกินข้าวกันพี่น้อง มาเด้อ เอาละ
เบิ้ง
มัม
กูว่าเจียวมาจับ
ไม่นึกอยาก
เอาเอาอีกเหรอ
มาพี่
กูเอาไปเลย
เออ
เอ้าเอ้า
กำแล้วกำแล้ว
ไม่จะมาหาชุ่มของกูแล้ว
แล้วบอกข่าวพอบ่อนนะ
น่า
โอ้ย
จะใช่ บ่อยากแต่เนี่ย มันเจอกินสิมันก็เหม็นผมมันบ่มา
อืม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  มึนเมืดหนากูนี่
ว่าฟอกเขียดเอาเขียดแล้วเนาะจูมาไกลคนอยู่บ่
โอ้โห
หึ
บอกแล้วนะเฮ้ยไกลทำไร <laughs> ความไกลคนนะ
มันว่ามาอีกแนวบัว
อืม
ทดแล้วนะความทดแล้ว ทำหน้ามา
ไปเห็นเขียดเอาเขียดแล้วจูเออ
เอาขนาดเลยเหรอ จะคือหาวซะยาย มันจะไปที่เจอแต่มอยก็ลอยยิ้มอ่ะ
จ้ะกูยำ <laughs> ใจโหลหายังกับบ่มี <laughs> มา
มันหัวสมองของไม่แต่ไม่แต่น้องเดียวแหละ
อืม
ไปแต่หอยกีฬายนะ
อืม
มันชีวิตน้องหมดแล้วนะ
อืม
อะไรปะทุกคนเห็นน้อง
น้องเป็นไฟห้อง
ไม่ยังกับ มีปลากุ้งปลายังกะหาขี้โต๊ะห่ำมาเลย
มึงหอยก็มาย่าเอ้ยถึงหมดก็มา
อืม มันบ่มีหอยกับมีเขียดเอากันได้เลย เขียดน้อยเขียดชายเขียดขาข้ามตุปูตุปุกอยู่มาจากน้ำดินน่ะ น้ำดินชายดินสอ
จินตนาการไปก่อนนะ
หัว อันนี้ได้ประกวดเขียดหวยก็ย้องตะกี้
ตอนนั้นแปะๆกับเขามาสู่แล้วนี่
อืม ไปกินหมักม่วงหมักค้ามเลย เจ็บท้องเลยกระเพาะอย่าขึ้นเลย
อืม อืม อืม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 
ไม่แต่เอื้อ เขามาเอื้อนเขาอยากวิ่ง
ลุกลุกลุกไปพี่เขาเนี่ยโอ้ยเนาะ
ปิ้งเอาไปกิกิน เหมือนของมันบอก
ตับมันเขาอีพอ
มูนอันอันนั้นบอยากเอาอยากกินเหรอมันกินมันมัน เอาตับมันเหมือนโต ต้องเรากับมา
เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำโอ้ย
เปิดประหาพระขาดแขว มึงอยู่เรือนน้ำพอบ่ อีน้อย นะ ไปหาเขียดชายน้ำกันเป็น
อยู่รอด
มาอยู่กับช่อนกับหัวใจ ฮะ นางงาม
ลุก ลุกลุก ลุกแล้วลุกลุก โอ้ยแห้งนอนใจอืม
อืม
อืม
ยัมมี่
มัมมี่ ไปลุกลุกไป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 พอจะไปเกิดมา
กกกา
วัดเกิดมาหาออกส่งเขาเขา กูจะแต่งนะเจ๊
ที่เขาเมียงอยู่นี่
อืม
คือน้อยเดียว
กินข้าวกับแขว กินแล้วก็นอน
คือนอน
กินแล้วก็ไป
คือไป
อืมบ่ไปกันน้ำพอ
มันขี่สอนอะไรแบบมันต้องให้มันไป
ไป หกนาทีแหละ เอามาสิกินเลย
ไม่อย่างทำ
ล้างมือละ
ล้างมือเลย
อืมกิน เนาะ คือเบิดละ
อืม
ก็เอา
ไปโทรมาเบิ่งนะ
แมงอีซีบอก
ดุกดิกดุกดิก
มันไปบ่ไปได้สิมวน
ก็บ่ไป
อืม
ตาละไป
แม่นสารวะเขาก็
ไป
ไปไป เป็นอะไร เดี๋ยวพวกเขา นึกว่าจะได้ย่างเนาะ
เอามาเจ็บแห้งมันเย็กขุกเย็กขุก
อย่างเราบ่เราไปแล้วเราเจ็บพวกเขาแห้ง
อืม
บ่รอดไปดู
แต่จะไปอุ้มไปสู้มันอยู่ อืม
ไปคูณพี่น้อง
แต่เขาโฮสอยู่คืนนี่ ยาวเติบเลยนะ เออเดี๋ยวจะมาเมื่อไหร่ อ๋อ
ข้าวแรงเมื่อ อืม
เออเออ
งัว
ยังหรอก
แม่งูเขาละ
นะ
อืม
โอ้ตัวงอนๆแง่ๆนั่นนี่แอบนี่นี่ เออ
นี่มันไหนสินะมึง
อืมไม่รู้
เออเอาเอาเป็นนายไป
ไปกับมันมันกับแหน่ ขันเขียนร้ายเหรอ
ขัวเขียนั่งติ
อืม
เพื่อเอาแต่ห้อยกับพ่อเลยไหม
อืม
ให้ให้อยากขัวเขีย มีแต่เสือ
ว่าหอยไปยังเห็นเขียดอ้ำ
ว่าขัวบ่เป็น
ว่าบ่เป็นกับเสืออยู่
คุณพาไปคั่วเอาซ่า
อืม
แม่สิตาเข้มห้อยน้ำมันนี่
อืม หายน้ำเลือดใส่กระเป๋า
ยักนี่เหรอเนี่ย
หายจักสามปุ๊ก
มาเอาเรื่องให้เรื่อง เอาคนหนึ่งก่อน
อืมอืมนั่นค่ะ
ที่รอนั่น
นี่เลยพี่น้อง
ขึ้นมาเพื่อเบิร์ดสิเหรอกูกินไปเลย
มั่ว อ้าวแต่กิน
แต่งอันนั้นได้นะ เอาโจ๊กเขาใส่ถุงยางแต่งให้กับใจ เอามาให้เขา ได้ เอาแล้วขึ้นไปนะ โอ๊ยไปก่อน